สวัสดีครับเด็กๆโค้ชคัมภีร์กลับมาเจอกับ พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ จะมาสอนเรื่องการใช้หัวหรือใช้ศีรษะ โหม่งบอล สายตาจ้องที่ที่บอลไว้ มองขึ้นไปข้างบนใช้หน้าผาก ส่วนนี้โหม่งบอล มองไปข้างบนข้างบนข้างบน
คือทำไมเราต้องเดาะบอลด้วยหัวให้เป็นและให้คล่อง มันมีประโยชน์อะไรในสถานการณ์ในสนามคะ
เวลาที่อยู่ในสนามเนี่ยเวลาลูกลอยโด่งขึ้นมา เราจะใช้ศีรษะโหม่งหรือบางที เราต้องใช้ศีรษะในการพักลูกบอล เราก็จะได้มองออกว่า เราจะต้องพักส่วนไหนถ้าบอลลอยโด่งแบบนี้ เราต้องพักใต้ลูก สำคัญสุดก็คือ เวลาโหม่งทำประตู เราก็จะได้มองออกว่าจะต้องมองเหลี่ยมไหนอย่างเช่น ประตูอยู่ฝั่งเนี้ย เราก็ต้องโหม่งทางนี้ เข้าไปประตูทางนี้ เป็นการ มองเหลี่ยมของลูกบอลแล้วก็ โอ้กว่าจะได้ร้อยทีนะครับ โค้ชเคยหม่งได้ สามร้อย แต่นานมาแล้วอันนี้ไม่ได้หม่งนานแล้ว ร้อยหนึ่งกว่าจะได้โอ้ เหนื่อยแทบแย่นะครับเด็กๆนะครับ เราไปฝึกดูนะครับ ยากกว่าเท้า ยากกว่าเข่า เพราะเราต้องมองใต้ลูก แล้วกล้ามเนื้อทุกส่วน กล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อกล้ามท้อง กล้ามเนื้อคอต้องแข็งแรงหมด กว่าถึงจะเดาะได้เป็นร้อยนะครับ เด็กๆลองไปฝึกดูนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับ โค้ชคลิปหน้าสวัสดีครับ